สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะจะพามาดู จะพามาดูปลูกอะไรในบ่อซีเมนต์นะคะ เราได้ซื้อบ่อซีเมนต์มานะคะทุกคน บ่อนี้ก็ประมาณ ร้อยแปดสิบนะคะ ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ซื้อในราคาถูกนะคะ ปกติมันก็จะสองร้อยนะคะ อ่าตอนนี้ก็คือมีพริกนะคะที่เราปลูกไว้นะคะกับพริกดอกแล้วค่ะทุกคนแล้วก็จะมีเอ่อมีเป็นลูกด้วยนะคะ เขียวๆกำลังออกดอกออกผลนะคะ ทุกคนดกมากนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ทุกคนแต่เป็นเอ่อปุ๋ยขี้วัวของเรานะคะใส่ขี้วัว ใส่ขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยคอกของเรานะคะ ตามบ้านเรานะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน่าจะเป็นสาบเสือนะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอม ดมดูแล้วหอมค่ะ ไม่รู้เขาใส่อะไรนะคะ ก็เลยเอามาปลูกไว้เฉยๆนะคะ แต่ก็บางคนเขาก็กินกับลาบวัวนะคะ ลาบวัว ลาบหมู ยำปลากระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะอ่าเป็น เป็นผักนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกกำลังสวยเลย แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรนะคะ ทุกคน ใครรู้บอกหน่อยนะคะ เป็นโรคอะไรไม่รู้ค่ะ เป็น เป็นใบด่างๆนะคะ เด็ดไปหลายทีแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอ่าส่วนอันนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือซุปบ้านเรานี่แหละ มะเขือเปราะเอาไว้ซุปนะคะ ทุกคน นี่บ่อนี้ก็จะเต็มไปด้วยพริกนะคะ ผักแล้วก็จะมีต้นเล็กๆก็คือต้นเอ่อใบแมงลักนะคะ นู่นเห็นไหมคะทุกคนนู่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อน้อยหน่านะคะ ไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งนะคะ บ่อนี้มีพริกนะคะ มีพริกมีมะละกอนะคะ แล้วก็มีมะกอกนะคะ มะกอกนี่เราจะไม่ทำให้มันโตนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นผักนะคะ กินกับลาบกินอะไร กินกับลาบได้นะคะ นี่ก็มีลูกแล้วนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม มีดอกแล้วนะคะ นี่ นี่คือนี่นี่เป็นบ่อเล็กนะคะ เราไม่ได้ยังไม่ได้เอาเอ่อผักพวกผักพวกอะไรมาโรยไว้นะคะ ทุกคน ส่วนนี้เป็นต้นมะกอกนะคะ เราจะไม่ทำให้มันต้นใหญ่นะคะ ให้มันเป็นร่มนะคะ เพราะว่าตอนตอนกลางวันนะคะ มันจะมีแดดส่องนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะคะ ดอกไม้นะคะ เวลาเขาดอกก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองขอบขอบจะเป็นแดงนะคะ อุไรวันนะคะ น่าเป็นจะทองอุไรประมาณนี้แหละค่ะ ชื่อเขานะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นต้น เพกานะคะ เพกาที่เราเพาะด้วยเมล็ดนะคะ เรามาปลูกนะคะ เราเอา สุ่ม มากัน ไก่กันวัวนะคะ เพราะว่าตอนตอนเย็นวัวเขากินหญ้า เดี๋ยวเขาจะทำหักนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ้าว่างๆเราจะเกี่ยวหญ้าไว้ แล้วก็ แล้วก็จะเปิดเขานะคะ คือเปิดให้เขารับแสงนะคะ ให้เขาโตเต็มที่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็เป็นบ่อซีเมนต์เหมือนกันนะคะ ทุกคน เป็นบ่อซีเมนต์ แต่เราเอาต้น แคป่านะคะ แคป่าจะให้ร่มเงานะคะ ทุกคน แคป่าจะให้ร่มเงา แล้วก็จะ กินดอกได้นะคะ ดอกเขาจะเป็นขาวๆนะคะ แต่มีรสชาติขมนะคะ เป็นยานะคะ ทุกคน เป็นยาเย็นนะคะ ทุกคน นี่ เอามาต้นเล็กๆ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้โตแล้ว โตเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคน โตเต็มที่แล้ว แล้วเขาก็จะ โตกว่านี้นะคะ แต่เราก็จะแบบว่าให้เขาอยู่ใน บ่อซีเมนต์นี้นะคะ ไม่ให้เขาโตมากนะคะ ต้นเขาจะสูงค่ะทุกคน แต่ เราก็จะตัดแต่งกิ่งเอานะคะ แล้วก็จะทำ เป็นร่มไม้นะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะคะทุกคน ส่วนตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นชะอมนะคะ ทุกคน ชะอม ชะอมที่เราปักชำไว้นะคะ แล้วก็ปักชำเสร็จแล้วเราเอามาลงดิน กำลัง กำลัง เจริญเติบโตนะคะ ส่วนนี้เป็นน้อยนานะคะ เป็นน้อยนาหนังนะคะ ภาษาอีสานก็จะเรียกว่าบักเขียบนะคะ บักเขียบหนังประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นต้นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า มีอองนะคะ อีออง แล้วเขาเรียก อืม สองปีแล้วค่ะทุกคน แล้วเขาก็แบบว่าตอนหน้าแล้งนะคะ เขายุบไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ก็ยุบไม่เยอะนะคะ ดูใบ ดูความอุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน ความอุดมสมบูรณ์เห็นไหม เอาใบเขาไปทำ ไปหมกไปอะไรได้นะคะ แล้วก็นี่เป็น รอย เอ่อ รอยวัวนะคะ วัวเขามาเล็มนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรากินผลมันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นน้อยหนาเหมือนกันนะคะ มีลูกแล้วนะคะทุกคน นี่มีลูกแล้ว เนี่ย นี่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  ปีที่แล้วอร่อยมากนะคะ แล้วก็หวานด้วยนะคะ เป็นน้อยหนาหนังนะคะ อืม นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ แล้วนี่เป็นต้นมะยมนะคะ เราชิมดูแล้วก็น่าจะเป็นมะยมเปรี้ยวนะคะ จะให้ร่มเงานะคะ ทุกคน เราจะไม่ตัดนะคะ ตอนนี้ก็คือเขียวไปแล้ว ตอนแรกพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบโล่งๆนะคะ ทางทิศตะวันตกนะคะ นี่ ส่วนนี้จะเป็นต้นผงชูรสนะคะ นี่ค่ะทุกคนเขียวไหม เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ ถ้าไม่ปลูกแล้วก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ แล้วก็เวลามีแดดนะคะ แดดมันจะส่อง แดดส่อง แดดแรงมากนะคะ นี่เป็นต้นผงชูรสนะคะ แล้วน้องๆผีเสื้อนะคะ ก็มาตอมทุกวันนะคะ ทุกคน มาตอมทุกวัน ธรรมชาติสุดๆนะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปฝั่งนู้นนะคะ อ่า อันนี้เป็นต้นแผ่บารมีนะคะ เป็นต้นแผ่บารมีเอามาตอนต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ต้นเขาก็จะแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขานะคะ อันนี้เป็นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็ก แล้วในในในสุ่มไก่นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเพกานะคะ เขาบอกว่าเป็นเพกาเตี้ยนะคะ เราดอกเขาจะอร่อยมากนะคะ ทุกคน เวลาเขาเป็นดอกนะคะ เราก็เพาะไว้ประมาณหลายต้นอยู่ค่ะ เพาะไว้หลายต้นอยู่ค่ะ แต่เกิดเกิดอยู่สองต้นนะคะ ขึ้นมาสองต้นนะคะ ทุกคน ขึ้นมาสองต้นก็อ๋อก็แข็งแรงดีนะคะ ทุกคน และอันนี้ก็เป็นแผ่บารมีให้ร่มเงานะคะ เราจะปลูกให้ร่มให้เขาเป็นร่มเงาให้เรานะคะ แล้วเราก็จะเอาเตียงเอาอะไรมามานั่งเล่นนะคะ ในประมาณอีกสักปีสองปีก็โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเราให้เราขยันใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็จะมีต้นพริกแซมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ เขียวไหมคะทุกคน อ่า แล้วก็ เราเป็นคนที่ชอบปลูกนะคะ ทุกคน และนี่ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กนะคะ ที่เราเพาะเพาะด้วยเมล็ดเหมือนกันนะคะ เราเอามา เราเอามาปลูกนะคะ ทุกคน แล้วมันก็กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะหาพวกก้อนหินพวกอะไรมาวางเพื่อไม่ให้ไก่อะไรมาจิกนะคะ มีไก่อยู่ตัวเดียวค่ะทุกคน แต่เขาก็จะมาเขี่ยหาอาหาร แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เราเสียหายนะคะ ทุกคน และนี่ก็จะเป็นต้น น้อยนานะคะ น้อยนาหนังเหมือนกันนะคะ แต่แต่ต้นนี้ก็คือเราเพาะพันธุ์ด้วยเมล็ดที่เป็นน้อยหนาสีขาวนะคะ ไม่รู้ว่าเขาโตขึ้นนะคะ เขาจะเป็นสีอะไรนะคะ ทุกคน เขาอาจจะกลายพันธุ์ก็ได้ เราก็มาลุ้นเอาตอนที่มันโตนะคะ แล้วก็จะมีผลให้เรานะคะ เป็นน้อยหนาสีขาว เขาเรียกน้อยหนา เออ น้อยหนาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ เราไม่เคยเห็น เราก็ขอเมล็ดเขามา เขาก็เลยให้มาเป็นลูกเลยนะคะ แล้วก็เราก็เอามาเพาะนะคะ เอามาเพาะแล้วก็ขึ้นนะคะ บังเอิญเขาขึ้นนะคะ ก็เลยเอามาลองปลูกนะคะ เป็นทดลอง เป็นสวนทดลองนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเป็น เขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ ทุกคน เราไม่รู้ว่าเขาเป็นดอกอะไรนะคะ แต่เราเห็นว่าเขา เขาสวยนะคะ เราก็เลยเอามาปักชำนะคะ เอ่อ มีลุงใจดีคนหนึ่งนะคะ ให้มานะคะ ทุกคน ตอนแรกเราไปขอซื้อเขานะคะ แต่เขาไม่ให้ เขาก็บอกว่ามันปลูกง่ายนะคะ มันปลูกง่าย เขาก็เลยเอามาให้เรา เป็น เอ่อ หักเป็นต้นๆ เป็นลำใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอามาปักชำเองนะคะ ทุกคน กำลังขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็ดอกด้วย อันนั้นก็เป็นขี้เหล็กเหมือนกันที่เราเพาะนะคะ เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ทุกคน เอาฝักมันมาเพาะ แล้วเราก็ แล้วเราก็เอามาลงดินนะคะ มันก็ขึ้นมา เดี๋ยวมันก็จะเป็นร่มเงาให้เรานะคะ เก็บยอดนะคะ ให้มันสูงแค่ท่วมหัวนะคะ ไม่ต้องให้มันสูงเยอะนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือเหมือนกันนะคะ มะเขือที่เขาเอาไปกินไปซุปไปแกงอะไรนี่แหละค่ะ มะเขือ มะเขืออะไรก็ไม่รู้ เรียกว่า มะเขือ มะ มะเขือเปราะแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ออกจากกระถางนะคะ เราเอามาลงดินนะคะ ลองดูว่าเขาจะเขียวไหม แต่ว่าอยู่ในกระถางเขาก็จะแบบว่าเวลาไม่โดนน้ำนะคะ แล้วเขาก็จะเหี่ยวนะคะ ก็เลยเอาลอง ลองเอามาลงกระถางดูนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้นะ เป็นดอกไม้สีขาวนะคะ ทุกคน ดอกอะไรก็ไม่รู้ ใคร ใครรู้บอกหน่อยนะคะ ทุกคน มันคือดอกอะไรนะคะ เรา เราไม่ได้เสิร์ชใน Google ดูนะคะ แต่ว่าเราว่า ดอกมันสีขาวสวยดีนะคะ เราก็เลย เอามาเพาะ เอามาชำนะคะ ก็คุณลุงใจดีให้มาเหมือนกันนะคะ นี่ นี่ในกระถางนะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูด้วยนะคะ มีสีม่วงนะคะ สีขาว สีชมพูนะคะ อืม นี่กำลังจะ จะดอก อันนี้น่าจะเป็นสีชมพูหรือเปล่านะ ดีแล้วที่แบบว่าเราเอามารวมๆกันแล้วมันขึ้นทุกต้นนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ แต่เป็น น่าจะเป็นทองประกายแสดนะคะ ทุกคน ชื่อเขานะคะ เพราะว่าเวลา เวลาเขาดอกเขาจะเป็นสีส้มนะคะ แต่ตอนนี้ดอกเขายุบไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นปักชำได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะให้ให้เขาต้นโตๆกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมาดูดอกกันนะคะ สวยงามนะคะ อันนั้นขี้เหล็กนะคะ ก็คือริมนี้ก็จะเป็นริมรั้วนะคะ รั้วทางทิศตะวันตกเหมือนกันนะคะ เราจะปลูกให้มันมีร่มเงานะคะ อันนี้เป็นชะอมนะคะ ชะอมเรามีอยู่สามต้นนะคะทุกคน นี่เห็นไหม ชะอมปลูกปีที่แล้วนะคะ ตัดแล้วตัดอีกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยเขียวแล้วค่ะทุกคน เขียวเร็วมากนะคะ ถ้าตัดยอดมันก็จะแบบว่า ยอดมันก็จะสวยนะคะ ดูค่ะ ฝั่งฝั่งนู้นก็คือเป็นรั้วหมดหมดเลยนะคะ รั้ว รั้วทางทิศตะวันตกนะคะ ก็คืออยากให้เขาเป็นร่มเงานะคะ เราก็เลยปลูกนะคะ ร่มเงาแล้วก็เป็นทางเดินนะคะ นู่นหน้าบ้านนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นต้นทับทิมนะคะ ทับทิมสีแดงนะคะ แต่ก็ยัง ยังไม่สวยค่ะ ได้สองปีแล้วปีแรกก็ยังไม่สวยดูผลเขานะคะ ปีที่สองก็ยังไม่สวยนะคะ ลองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้านู่นแหละค่ะ เขาอาจจะให้ลูกเราแบบว่าสวยๆก็ได้ เพราะว่าตอนไปซื้อนะคะ พ่อค้าบอกว่าทับทิมแดงนะคะ เขาอาจจะโกหกเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นลูกมัน อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะคะ น่าจะเป็นมะละกอดำเนินนะคะ นี่ก็เราก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่แหละนะคะ ที่เขาเรียกว่าทรัพย์ในดินนะคะ อันนี้ต้น เอ่อ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะคะ แต่เป็นภาษาอีสานเขาเรียกยอดลำ ต้นบักล่ำนะคะ ทุกคน กิน กินยอดได้ด้วย แล้วก็เวลาลูกมันสุกนะคะ ลูกมันสุกมันแก่นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาล แล้วในเมล็ดของมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ ทุกคน เหมือนฝักนะคะ เหมือน เหมือน เหมือนมันเป็นฝักนะคะ กินยอดได้นะคะ ถ้าเราเด็ด เด็ดยอดปุ๊บมันจะก็จะแตกกิ่งนะคะ กินยอดได้นะคะ ทุกคน ลวกกินกับน้ำพริกอร่อยดีนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ ซื้อมาร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ เริ่มโตแล้ว เห็นไหม เริ่มจะให้ร่มเงาแล้ว เราจะไม่ให้เขาโตนะคะ เราจะให้เขาประมาณสูงท่วมหัว เพราะว่าหน้าร้อนมันร้อนมาก อันนี้เป็นบ่อ บ่อรดน้ำนะคะ เขียวเลย ยังไม่ได้ถ่ายน้ำนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีของผักนะคะ ผักชอบนะคะ อ่า อันนี้เป็นต้นพริก พริกก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ไม่รู้เขาขาดอะไรนะคะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่อะไรไปแล้ว มันก็เหมือนเดิมนะคะ เด็ด เด็ดยอดเด็ดกิ่งอะไรมันก็เหมือนเดิม นอกจากเราจะถอนทิ้ง แต่เราเสียดายค่ะ ทุกคน เพราะว่าเขาให้ลูกดกมาก เก็บหลายรอบแล้วค่ะ นี่ ฝั่งนั้นก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ไม่ละ มะละกอพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แขกดำหรือเปล่าคะทุกคน เพราะว่าเป็นก้านดำ ก้านดำแต่ลูกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ปีแรกนะคะ ถูกวัวกินแล้วกินอีกนะคะ ก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ นี่ก็เป็นพริกนะคะ มะขาม ต้นมะขามแล้วก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เราไม่มีอะไรเลยนะคะ ตอนแรกเป็น ที่แบบโล่งๆ เหมือนที่ฝั่งนี้ เหมือนที่ฝั่งโน้นนะคะ ที่แบบโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่เราก็มาปลูกเก็บไว้เก็บไว้นะคะ ปลูกทุกปีนะคะ วันละต้น วันละต้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเยอะขึ้น แล้วก็จะเป็นเขียวๆนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ นี่ก็เก็บเหมือนกันดูลูกเขาค่ะทุกคน นี่ เบลเลอร์เบล่านะคะทุกคน นี่ เผ็ดค่ะ เผ็ดมากๆ นี่จะเป็นข่านะคะ ข่าก็ขุดจากหลังบ้านนะคะ เอามาปลูกข้างๆนะคะ ข่านะคะ นี่เป็นต้นมัน เอ่อ ต้นมัน ห้านาทีนะคะ แล้วก็จะมีมะละกอนะคะ ที่เราหว่านหว่านเมล็ดไว้นะคะ หรือไม่ก็เวลากินส้มตำนะคะ เวลากินส้มตำแล้วก็หว่านนะคะ ให้มันขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็ขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ บางคนเขาก็บอกว่ามะละกอเป็นอะไรที่ปลูกยากไม่ยากเลยค่ะ แค่หว่านๆเขาก็ขึ้นแล้วค่ะ แต่ขอให้ดินตรงนั้น ขอให้ดินตรงนั้นดีนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ กว่าจะขึ้นมานะคะ ก็ต้องรอฝนนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปาเขาก็ไม่ ก็ขึ้นยาก อันนี้เป็นต้นผักติ้วนะคะ ผักติ้วนะคะ ใส่แกงเห็ดใส่อะไรได้ อันนี้ต้นละสิบบาทนะคะ เราเอามาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขา เขาเริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดยอดให้เขาแตกออกอีกนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นต้นมะละกอ อันนั้นก็เป็นมัน ไม่รู้ว่าแมลงอะไรกิน น่าจะเป็นจีนูนหรือเปล่า มาแอบกินตอนกลางคืน ใบหมดเลย มันเป็นต้นมะกอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้รบกวนอะไร ไม่ได้รบกวนแบบว่าสังกะสีหรือ อันนี้เป็นเล้าไก่นะคะ สังกะสีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้เขาโตให้เต็มที่แล้วก็เป็นร่มแต่ ถ้าเขาโตขึ้นนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งยากนะคะ ค่ะทุกคน นี่คือรั้วนะคะ รั้วทางทิศตะวันตกนะคะ เราจะปลูกทุกอย่างไม่ให้พื้นที่นี้ว่างเลยนะคะ ทุกคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ คนชอบปลูกก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน พื้นที่สีเขียวนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจนะคะ ที่ทุกคนคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ